นี่ ยาย ฮัลโหลใส่เพิ่นแน่
ฮัลโหล
ปลูกข่า
ปลูกข่า
เออ
ฮัลโหลไผ
ฮัลโหล นี่ปลูกข่า นี่ค่ะ
เฮ็ดให้ชีวิตมีคุณค่าอยู่เดี๋ยวนี้
ยายไล่ เออ ปลูกข่า ปลูกข่า พนักงานขูดนี่ พนักงานขุดนี่ สิเสียแอวแล้วล่ะว่าซั่น ขุดหลาย ขุดลงไปมันก็สิเจอแบบแข็งๆ นะ เพราะว่ามันมีอิฐมีปูน
เสียงใหม่ๆ ต่างหากเด้อนี่
เสียม
ปากแดงเบิดแล้วนี่ ขี้หินแห่นี่
เออ ขี้หินแห่ก็หั่นแหละ เออ ขุด อยากขุดยาก ขุดอยากสิแต่ง แต่ง แต่งสินะ
หินเข้ามาเท
เออ นี่นี่นี่ มันสิขุดยาก เออ ขุดจักจักจักจังสินะ ขุดยาก ขุดแข็ง นี่ อากาศดีมื้อนี้ สุบินจะไปไส สุบิน โอ้ คือไกลแท้วะ ยายหนูติหยัง ยายหนู ยายหนูมาฟัก ฟักมันให้ โอ้ย ฟักอันข่าให้